โอเคครับ เราได้อยู่แล้ว
โชคดีครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ กันใหม่ ขอให้โชคดี ผมนี้ขออวยพรให้ แฟนหญิงแฟนชาย โชคดี ทุกคน
ขอมือครับ
บายบายครับแฟนๆผมนี้ ขอให้โชคดีเถิดนะครับหน้ามน หากบุญช่วยพา คราวหน้าผมไม่พ้น หวังว่าแฟนแฟนทุกคน คงจะไม่ด่วนลืม ผม นี้เป็นนักร้องน้องใหม่ ได้รับแรงใจ เป็นสุดแสนปลื้ม ผมขอขอบคุณ ครับผมจะไม่ขอลืม ปรบมือกันหายกระหึ่ม มี โชคดี ครับแฟนๆทุกท่าน คราวหน้ามีงานค่อยมาเจอ อีกที พอสิ้นเสียงเพลงของผมเพลงนี้ ช่วยปรบมือให้ผมที ขอให้โชคดี ครับแฟนแฟน
หวังว่าพี่คงจะไม่ได้ทรมานน้องมากไป
สบายมากเลยครับ ลองเพลงนี้ ครับ
พี่ขอโทษ
ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
เพลงนี้เพราะมาก
ขอบคุณ
แต่แค่ผมไม่ชินเลยเฉย
ยังไม่
ยังไม่แม่น
ถ้าเพราะน้องเป็นคนร้องเสียงสูงได้ใสมากอยู่แล้ว
อ้าว ตายห่าของพี่ใหญ่เท่าไหร่อ่ะพ่อ
ขอบพระคุณมากครับ
ไม่ต้องไหว้ผมครับผม
ของพี่ใหญ่ 800
ปากหวานมากเหลือเกินผู้ชายคนนี้
ของน้องโบ800อ่ะ
ขอบคุณที่ให้กำลังใจน้องนะครับ
เดี๋ยวขอเซลฟี่กันหน่อยครับ
เดี๋ยวก็ต้องไปหาหมอกันอีกหรอก
โอ้เดี๋ยวเจ็บปวดกันรวดร้าว
ครับผม
คนละ 800
ขอ
มา
มีตังค์ป่ะ
อนุญาตถ่ายรูปนะครับทุกคนครับอยากให้มีส่วนร่วมตรงนี้
น้องโบ 800พี่ใหญ่ 800 มีแบงค์ร้อยป่ะ
ขอไฟสีแดงครับตากล้องขอไฟสีแดงครับผมนี่ ตากล้องขอไฟสีแดง
ครับ เป็นโยมบาลเลยครับหน้าผมตอนนี้
ไม่ขนาดนั้นแล้วนะ ยมบาลที่ไหนจะมันหล่อเฟี้ยวขนาดนี้
ให้พี่ใหญ่1,000ก็ได้
ยัง
เอาเลยครับ
โบ 800
เลยเชียว มา
เดี๋ยวผม
ถ่ายรูปกันนะครับทุกคน
นับ1 2 3แล้วชูมือขึ้นมาส่งเสียงดังๆนะครับ1 2 3เฮ้
ใส่เลยลง
อีกที1 2 3ขออีกสักทีได้ไหม1 2 3ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะพี่ใหญ่